วิธีการผสมนะครับ เจ้า Extra Power หรือน้ำหยดอะมิโนนั่นเองครับ เป็นน้ำหยดอะมิโนที่เข้มข้นนะครับ หนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้ถึง สิบ ไร่เลยนะครับ อัตราการส่วนผสมก็ง่ายแสนง่ายครับ คือ หนึ่ง หยดต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าเราใช้ สิบ ลิตร เราก็ใช้ สิบ หยด ถ้าใช้ ยี่สิบ ถัง ยี่สิบ ลิตร เราก็ใช้ ยี่สิบ หยดครับ หรือใครใช้มากกว่านั้นก็เพิ่มตามอัตราส่วนได้เลยครับ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบ ไร่นะครับ และ หนึ่ง ขวดเนี่ยผสมน้ำได้ถึง สี่ร้อย ลิตรเลยนะ สี่ร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็สุดคุ้มครับ ราคาแค่ สองร้อย กว่าบาทเองครับ นี่ครับ ใช้ได้นานครับ คุ้มครับ เพิ่มผลผลิตได้แน่นอน เพราะว่า หนึ่ง ทำให้พืชโตไวโตเร็ว แล้วก็เห็นผลชัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่า วิธีการผสมเป็นยังไง ก็ดูนะครับ วิธีการก็คือเราก็เปิดฝามานะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหยดอะมิโนครับที่เข้มข้นเนาะ แล้วก็ทำเป็นน้ำสีฟ้าครับ หยดครับ แค่หยดเดียวนะ ดูนะครับ หนึ่งหยด หนึ่งหยดเข้าไปครับ พอหนึ่งหยดเข้าไปเห็นไหมครับ จะเห็น ตัวสารอาหารหรือแร่ธาตุต่างๆครับ ก็จะวิ่งเข้าไปที่น้ำเลยครับ กระจายไปทั่วน้ำครับ นี่ครับ หนึ่งหยด ถังนี้สิบลิตรนะ ก็ สองหยด สามหยด สี่หยด ห้าหยด หกหยด เจ็ดหยด แปดหยด เก้าหยด สิบหยดครับ เห็นไหมครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับ จะมีธาตุอาหารนะลอยอยู่ครับ แตกตัวไปเลยครับ เพราะเป็นน้ำหยดอะมิโนครับที่เข้มข้นครับ หรือถ้าใครเป็นไร่ใหญ่ๆ หรือเป็นสเกลใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถผสมได้หนึ่งขวดกับน้ำสี่ร้อยลิตรเลยนะ นี่ครับ ก็จะสามารถทำให้ทุกคนนะครับ ใช้งานได้ง่ายและคุ้มมากเลยครับ สี่ร้อยลิตรผมว่าพ่นได้ เยอะเลยนะครับ นี่วิธีการครับ พอเราผสมเสร็จแล้วแล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้มือคนก็ได้ครับ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็หรือไม้คนก็ได้ครับ ไม้คนก็ได้ อ่า แค่นี้ครับ คนให้เข้ากันนะครับ พอคนแค่นี้ก็เข้ากันแล้วครับ หรือถ้าใส่ถังก็ได้เลยครับ ใส่ถังเสร็จก็เขย่านั่นเองครับ น้ำจะใสแบบนี้นะครับ น้ำใสๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีสารอาหารนะครับ น้ำใสๆแบบนี้ครับ ก็จะมีสารอาหารที่ครบถ้วนนี่ครับ น้ำใสจริงๆนะครับ แต่ว่าอุดมด้วยธาตุอาหารครับ ซึ่งเป็นระดับเล็กกว่าโมเลกุลเนาะ ซึ่งเล็กกว่านาโน ซึ่งเล็กกว่าอีออนครับ มันเป็นน้ำหยดอะมิโน ซึ่งเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ แต่อาหารครบถ้วนแน่นอน เราอย่าผสมเกินนะครับ แค่นี้เห็นผลแน่นอน ใบก็จะเขียว ใบก็จะใหญ่แน่นอนครับ ต้นก็โตเร็วครับ ป้องกัน เชื้อราได้ด้วยครับ ตัวนี้ เราก็ใช้ฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฉีดพ่นนะครับ ว่าฉีดพ่นยังไง ครับผม จากที่เราได้ผสมน้ำหยดอะมิโนไปเรียบร้อยนะครับ น้ำก็จะใสๆแบบที่ผมเห็นแบบนี้นะครับ น้ำใสนะครับ แต่เต็มไปด้วยธาตุอาหารและแร่ธาตุต่างๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย วิธีการใช้ครับ พอเราผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ถังพ่นยาก็ได้นะครับ อันนี้ผมทดลองให้ดูเนาะ ใส่ถังพ่นยา ยี่สิบ ลิตร หรือใส่เครื่องพ่นยาที่เป็นเครื่องขนาดใหญ่ก็ได้ครับ ตามสเกลของแต่ละหน้างานการใช้งานเลยครับ ว่าจะพื้นที่มากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้เราทำให้ดูครับตัวอย่างครับ การผสมนะครับ นี่ผสมไปเลยครับ นี่ผมก็ผสมให้ดูครับ ผสมแล้วก็น้ำจะใสๆแบบนี้ครับ เพราะว่าหลายท่านถามผมมาว่าทำไมน้ำมันใสจังทำไมน้ำแบบว่าไม่มีอะไร แต่สังเกตดีๆนะ เราเทลงมาครับ มันจะมีเกิดฟองเล็กน้อยครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่าฟองจะไม่ค่อยมีครับ นี่ฟองจะลอยๆอยู่ เนื่องจากว่ามีธาตุอาหารอยู่ครับ แล้วก็มีสารอาหารที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารรองแถมอาหารเสริมด้วยครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้แหละครับ นี่ครับ ง่ายๆเท่านี้แหละครับ ก็ใช้แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยครับ แล้วก็ฉีดพ่นให้ครบทางใบไปเลยเนาะ ของดีครับ เคล็ดลับดีๆ ได้เคล็ดลับดีๆมาก็ต้องฉีดไป นี่ครับ อืม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ใหญ่ออกผลด้วย หวานไม่หวานผึ้งก็มาแล้วครับ หวานไม่หวานก็ผึ้งก็มาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อืม